แยกเส้นที่1มาเส้นที่2ทับเส้นที่1ค่ะเอาด้านสั้นไว้ด้านบนนะเส้นที่3ทับเส้นที่2เส้นที่4ค่ะ ริบบิ้นระวังเขาจะโผล่เข้าในด้วย แยกเส้นที่1มาเส้นที่2ทับเส้นที่1ค่ะเอาด้านสั้นไว้ด้านบนนะเส้นที่3ทับเส้นที่2เส้นที่4ค่ะ นี่ค่ะ เส้นที่4เส้นสุดท้ายค่ะบิดเป็น เกลียวไปด้านหลังบิดเขาจะมาอยู่ตรงกลางเราต้องจับหลบ จับบิดไปด้านหลังจับเส้นไปตรงๆบิดไปด้านหลัง ทำเป็นกลวย จับโค้งไปด้านหลังอีกทีหนึ่งบิดเป็นกลวยค่ะแล้วก็สอด เข้าใต้กลีบแหลมๆเนี่ยค่ะ โค้งไปด้านหลังแล้วก็คว่ำปลายลงมาสอดเลยค่ะ นี่ค่ะ เวลาสอดระวังเขาจะเข้าด้านในกลีบอันแรกค่ะ เราต้องค่อยๆดึงเกสรข้างในสวยแล้วทีนี้เราจะทำกลีบด้านนอกอีกชั้นหนึ่งค่ะเหมือนกับอันกลีบแรกเลยนะคะแต่ทำซ้อนกัน บิดไปด้านหลัง นี่ค่ะเขาจะเป็นมุมแหลมแบบนี้สวย เหมือนเดิมค่ะเส้นสุดท้ายจับปลายโค้งไปด้านหลัง โค้งไปด้านหลังค่ะแล้วก็ จับ นี่ค่ะ เส้นที่4เส้นสุดท้ายค่ะบิดเป็น เกลียวไปด้านหลังบิดบน เส้นซ้ายสอดมาขวาจ้า เส้นบนสอดลงล่างค่ะ จับบิดไปด้านหลังจับเส้นไปตรงๆคว่ำปลายลง บิดมาด้านหน้าแล้วก็สอดค่ะยกปลายขึ้นสอดเลย ต้องการ ให้เป็นกลีบ เกสรที่ใหญ่โค้งไปด้านหลังจับปลายคว่ำมาสอดเลยค่ะ นำมาพับเข้าไป ให้ด้านสั้นยาวอยู่ที่ ประมาณ8 เซนนะคะ ทำกลีบด้านใน เรายกเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาก่อนค่ะ แล้วก็เส้นที่2เรียงกันไปนะคะอย่าข้าม ออกมา ได้แล้วจับหมุนค่ะ ปล่อยมาหนึ่งเส้น จับ อย่าลืมมุมนี้นะคะ จับกดไว้ด้วย ใช้นิ้วชี้กดมุมไว้ค่ะ เพื่อที่จะเวลาด้านหลัง จับเส้นไปตรงๆ บิดทำให้เป็นกรวย จับยกขึ้นแล้วก็สอดค่ะ ทีนี้เราจะทำกลีบแล้วนะคะ นี่ค่ะ กลีบด้านนอก กลีบชั้นแรกของเขา กลีบด้านนอกตรงนี้นะคะ อันดับแรกเราจับริบบิ้น ริบบิ้นระวังเขาจะโผล่เข้าในด้วย โค้งไปด้านหลัง จับปลายคว่ำมาสอดเลยค่ะ ริบบิ้นระวังเขาจะโผล่เข้าในด้วย ให้กระชับค่ะ จัดการนำเหรียญมาวางจ้า นำเหรียญมาวางแล้วก็พับนะคะ พับข้างล่างขึ้นข้างบน ซ้ายพับมาขวา เพื่อนอาจจะใช้แหนบช่วยได้นะ ใครไม่ถนัดใช้แหนบช่วยได้ค่ะ แบบนี้นะคะ สอดเข้าไปแล้วก็ดึงเลยค่ะ ดึงเลยค่ะ ได้กลีบแรกแล้ว หมุนค่ะ กลีบต่อไป บิดไปจากทำการล็อกเหรียญอีกหนึ่งรอบ เส้นล่างเหมือนเดิมค่ะ สอดขึ้นข้างทีนี้เราจะทำกลีบแล้วนะคะ นี่ค่ะ กลีบด้านนอก กลีบชั้นแรกของเขา กลีบด้านนอกตรงนี้นะคะ อันดับแรกเราจับริบบิ้นด้านหลัง จับเส้นไปตรงๆ บิดทำให้เป็นกรวย จับยกขึ้นแล้วก็สอดค่ะ ให้กระชับค่ะ จัดการนำเหรียญมาวางจ้า นำเหรียญมาวางแล้วก็พับนะคะ พับข้างล่างขึ้นข้างบน ซ้ายพับมาขวา เส้นบนสอดลงล่างค่ะ เรียบร้อยเราต้องการให้กระชับเท่าไหนเราก็ดึงค่ะ นี่ค่ะ เกสรข้างในสวยแล้ว ทีนี้เราจะทำกลีบด้านนอกอีกชั้นหนึ่งค่ะ เหมือนกับอันกลีบแรกเลยนะคะ แต่ทำซ้อนกัน บิดไปด้านหลังน้อยแล้วค่ะ กุหลาบมอนบานสวยๆจ้า แบบนี้นะคะ สอดเข้าไปแล้วก็ดึงเลยค่ะ ดึงเลยค่ะเขาเป็นกลีบแหลม นี่ค่ะเขาจะมาซ้อนกันอยู่ข้างใน เหมือนเดิมค่ะ จะโค้งไปด้านหลัง นี่เลยค่ะ ดึงให้สอดแล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ นี่เลยค่ะ บิดค่ะ เส้นที่3นิ้วชี้เราต้องกดมุมนี้ไว้นะคะไม่งั้นเขาไม่เป็นกลีบนะ แล้วก็ดึงค่ะ นี่ อย่าลืมมุมนี้นะคะจับกดไว้ด้วยใช้นิ้วชี้กดมุมไว้ค่ะ เพื่อที่จะเวลาด้านหลัง จับเส้นไปตรงๆบิดทำให้เป็นกรวยจับยกขึ้นแล้วก็สอดค่ะ อย่าลืมนะคะใช้นิ้วชี้ประคองกลีบตรงนี้ไว้ไม่งั้นเขาจะไม่เป็นกลีบนะ เรียบร้อยเราต้องการให้กระชับเท่าไหนเราก็ดึงค่ะ นี่ค่ะ เขาจะมาอยู่ตรงกลางเราต้องจับหลบ จับบิดไปด้านหลังจับเส้นไปตรงๆบิดไปด้านหลัง ทำเป็นกลวยเลยค่ะ ริบบิ้นที่เราต้องใช้นะคะความยาวอยู่ที่19 นิ้วนะคะ ใช้4เส้นค่ะเราต้องการให้กระชับเท่าไหนเราก็ดึงค่ะ นี่ค่ะ เส้นบนสอดลงล่างค่ะ แล้วก็พับไว้แยกออกมาค่ะ บนพับลงล่าง ขวาพับไปซ้ายจ้าแล้วก็ดึงให้กระชับแล้วก็บีบไว้นะคะ บีบให้เป็นรอยไว้แล้วก็พลิกกลับ โค้งไปด้านหลังค่ะแล้วก็ จับไปด้านหลังอีกหนึ่งครั้งจับปลายคว่ำลง สอดค่ะสอดเข้าในกลีบ แหลมๆ เส้นบนสอดลงล่างค่ะ ลอดใต้เส้นที่หนึ่งมา จับอ้าห่วงออกค่ะแล้วก็ลอดเอาเส้นที่สามลอดห่วงเส้นที่สี่ค่ะแล้วก็ดึง โค้งไปด้านหลังจับปลายคว่ำมาสอดเลยค่ะ เส้นบนสอดลงล่างค่ะ น้อยแล้วค่ะกุหลาบมอนบานสวยๆจ้า ปลายโค้งมาสอดเลย ไปแล้วค่ะ กุหลาบ บานมอนค่ะ หรือกุหลาบมอนบานสวยงามจ้ามาตัดกันเลยเลยค่ะ ริบบิ้นที่เราต้องใช้นะคะความยาวอยู่ที่19นิ้วนะคะ ใช้4เส้นค่ะเลยค่ะ ริบบิ้นที่เราต้องใช้นะคะความยาวอยู่ที่19นิ้วนะคะ ใช้4เส้นค่ะได้กลีบแรกแล้ว หมุนค่ะกลีบต่อไป บิดไป นี่เลยค่ะ เส้นแรกเราต้องด้านหลัง จับเส้นไปตรงๆบิดทำให้เป็นกรวยจับยกขึ้นแล้วก็สอดค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ ม้วนไว้ด้านหลังแล้วก็ทำให้เป็นกลวยแบบนี้ค่ะทำให้เป็นกลวยแบบนี้แล้วก็ยกขึ้นค่ะสอด นำมาพับเข้าไป ให้ด้านสั้นยาวอยู่ที่ ประมาณ8เซนนะคะ จาก